นี้เนี่ยผมคิดว่าสังคมลงโทษคนพวกนี้หมดแล้ว ก็เราก็ได้เห็นธาตุแท้เขานะว่าความรักชาติเนี่ยไม่มี แล้วก็เห็นว่าเรื่องที่มันเป็นเรื่องวิกฤตของชาติ กลายเป็นเรื่องตลก กลายเป็นเรื่องที่ต้องการสร้างกระแส อันเนี้ยผมเชื่อว่าผิดมาก และผมเชื่อว่ามันจะเป็นตาบาปของคุณไปตลอดชีวิต พวกนี้ก็คิดว่าทหารเนี่ยเป็นอุปสรรคสำคัญของพวกเขา ในการที่เขาจะขึ้นมาสู่อำนาจเนี่ยที่ผ่านมาผมถามไงว่ากองทัพเคยทำความเสียหายอะไรกับประเทศนี้ ทุกครั้งเนี่ยนะคือที่ทหารทำไปเนี่ยมันมีเหตุผลทั้งนั้นน่ะไม่ใช่ว่าคนนี้ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการบกปุ๊บกูจะยึดอำนาจตั้งแต่วันที่กูรับตำแหน่งไม่มีใครคิดนะเพราะผมก็อยู่ในเหตุการณ์พวกนี้มันมีเหตุจำเป็นทั้งนั้นน่ะที่ว่าต้องทำผมไม่ได้เห็นด้วยนะ
อืม กับการยึดอำนาจถูกไหมอ่า
ถูก ถูกแต่ว่าประเทศเราเนี่ยมันผ่านเหตุการณ์ที่บางอย่างเนี่ยมันเขาเรียกไม่มีทางออกเอาอย่างนี้ดีกว่ามันสู่ทางตันน่ะร้อนใจตลอดเวลาพอเห็นทหารเข้ามาทำอะไรแล้วมันมีประโยชน์กับประเทศชาติเหมือนกับคุณเกลียดคนคนหนึ่งแล้วคุณไม่อยากไอ้ไอ้ให้ไอ้นี่มันได้ดีเอาง่ายๆพอทำดีปุ๊บคุณหมั่นไส้อะไรเนี่ยแต่เหตุการณ์ครั้งนี้คุณต้องเข้าใจว่าประชาชนเนี่ยเขามองกองทัพว่าทหารเขาทำจริงแล้วเขาตายจริงแล้วเขามาเปรียบเทียบกับอีกอีกฝ่ายที่โลกสวยเนี่ย ทุกคนตัดสินได้ไงว่าถ้าทำตามเมืองรับรองกัมพูชาเข้ามาถึงกรุงเทพแล้ว